สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแพ็คน้ำนะครับเนาะ เฮ็ดงานกันเด้อเพื่อนๆ นะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานเป็นปี 2 ปีแล้ว ก็เลยลืม มันต้องใส่ลังนี่ ล้างซะก่อนเลย เป็นอาชีพคร้านบ่ได้หรอกเพื่อนๆ นะครับเนาะ ต้องเฮ็ดนะครับ ถ้าต้องรับผิดชอบลูกค้านะครับ ล้างแล้วก็กรอก กรอกแล้วก็ล้างนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าขวดใดเต็มเราก็บ่ต้องใส่น้ำกรอกอีกนะครับเนาะ สิใส่น้ำใส่เหยือกนี่นะครับ ทำการปิดฝานะครับพี่น้อง กรอกที่ได้ทีละ 20 ขวดนะพี่น้อง ทีนี้เราก็สิมาทำการล็อกฝานะครับเนาะ ล็อกฝานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นผู้ชายขายน้ำครับมื้อนี้ <laughs> เป็นน้ำขายนะครับเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับเด้อ ที่ชมคลิปให้เนาะ มีสาระบ้าง บ่มีสาระบ้างนะครับเนาะ แต่อันนี้ผมคิดว่ามีสาระดีครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราผลิตน้ำขายนะครับเนาะ องค์การอาหารและยานะครับเนาะ ดูแลอยู่นะครับเนาะ ตรวจสอบ ปีละสองครั้งนะครับ ที่เพิ่นมาตรวจสามครั้งนะครับเนาะ ทีนี้เราก็สิมาเรียงนะครับเนาะ เรียง เพื่อให้ขวดนี่แห้งนะครับ สะเด็ดน้ำประมาณนั้นนะพี่น้อง เนี่ย เสร็จแล้วก็ต้องเก็บนำนะครับพี่น้อง กะซั้นเราก็จะมีหม่องวาง สถานที่มันแคบนะครับ เอาเพื่อนมันก็เฮ็ดสองคนนะครับ ถึงจะพอดีนะครับเนาะ คนหนึ่งก็แพ็ค คนหนึ่งก็กรอกนะครับ นี่ หลายคนกว่านั้นก็บ่ได้ รายได้ก็ลดลงนะครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละครับ เบิดมื้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ